ขาผมเป็นกันหมด แต่ถ้าให้ไปถึงนครพนมต้องให้หมาไป ประตูมิติแล้วก็ลงขุด ที่นครพนม ตามหาผมไม่เจอก็ยุ่ง ก็ต้องนอนที่บ้านพ่อผม หลายวันเลย บ้านมันเป็นขุดพ่อผมอยู่เพราะว่าอะไร มันคือที่ทำงานของพ่อผม เวลาผมทำพ่อผมถ่าย คือผิดนิดเดียว
ข้างหลังได้ยินเสียง น้องใบบุญคุยกับพี่มานพอยู่ ก็ตามภาษาเด็กนะครับท่านผู้ชม น้องใบบุญก็
เท้าเขาก็แรง
เป็นคนที่คุณพ่อคุณแม่นะครับพา เข้าไป ใน สิ่งที่สวยงามนะครับคือในพุทธศาสนานะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านก็เป็น เขาเรียกอุบาสกอุบาสิกาเป็นพุทธมามกะที่ ค้ำจุนพุทธศาสนาครับ ก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็น้องใบบุญเองก็ถือว่าเป็นกุลบุตรที่ดีนะครับได้มีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ที่มีใจบุญนะครับ
แต่แม่ผมบอกกับผม เราไปไว้ ตรงเองครับ พระอาจารย์ครับจดก่อนได้ไหมครับ
<laughs> อาจารย์
รอแป๊บให้ผม
อัน อัน น้อง ใบบุญบอกว่าอาจารย์ครับ <laughs> หยุดก่อนได้ไหมครับผมเปลี่ยนเสื้อก่อน <laughs> เราอยู่กิโลเมตรที่ ยี่สิบสองนะผู้ชม อีกสิบสองกิโลถึงอำเภอแม่จริมนะครับ สวัสดีตาสวัสดีครับ
คิวเมี่ยง
เจ้า ผ่านหมู่บ้านนะครับ วัดก้อนะครับ เดิมทีถ้า ไม่ มี ครูบาอาจารย์ท่านมา ร่วมสมทบเมื่อคืนนี้คาดว่าจะมาพักที่วัดก้อที่นี่นะครับ ตำบลแม่จริม อำเภอแม่จริมจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งห่างจากที่พักเมื่อคืนนี้โดยประมาณก็ สี่กิโล สี่กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ น้องมีบุญก็จะมี คุณแม่มารับกลับนะครับ ซึ่งก็ ไปเส้นทางนี้พอดีนะครับ คุณแม่คุณยาย ตอนนี้ เราเดินมาแล้วสามกิโลสี่กิโลแล้ว ก็ คิดว่าจะต้องกลับไปเอา รถแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับ ก็ หลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะมีบางช่วงบาง ตอนบางคลิปนะครับ ที่แอดมินได้ ลงเป็นคลิปวิดีโอก็ติดตามได้นะครับ แล้วก็จะมาเก็บภาพอีกทีหนึ่งก็หลังจากที่กลับไปรับ พี่นางนะครับ ที่ เก็บ สัมภาระอยู่นะครับ ก็เราก็จะได้ไป ล่วงหน้านะครับ เอาน้ำเอาอะไรมาถวายท่าน ก็อยู่ในช่วงประมาณ เวลา สิบโมงหรือว่าเที่ยงใกล้เที่ยงนะครับ สิบโมง สิบเอ็ดโมง นะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นผมล้มผมล้ม นิ้วโป้งไป ไปติดเลย โซ่จักรยานแต่มันเอาออกได้ ผมล้มทับชั้นสองค่ะ